กรรมนำวิญญาณ ถ้าอยากเกิดเป็นมนุษย์ กรรมที่มีส่วนสำคัญกับการที่จะให้วิญญาณแต่ละดวงไปเกิดณที่ไหน คือจะไปสู่สุคติ หรือจะไปในอบายภูมิ จะมีอยู่ด้วยกันสามตัว นั่นก็คือ ครุกกรรม อาจินกรรม และอาสันนกรรม ครุกกรรมหรือครุกรรม คือกรรมหนักๆที่รุนแรง ไม่ว่าจะทางดีหรือไม่ดีก็ตาม มีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของวิญญาณดวงนั้นๆ เป็นอันดับแรกๆ นอกเสียจากว่าคนคนนั้นไม่เคยทำกรรมหนักๆอะไรไว้ อาจินกรรมคือกรรมที่ทำอยู่เป็นประจำ ทำเป็นนิสัย ก็จะได้สิทธิ์ที่จะเป็นตัวกำหนดภพภูมิของดวงวิญญาณนั้นๆ โดยปกติจิตของคนเรานั้นก็มักจะคุ้นชินอยู่กับสิ่งที่เราทำเป็นนิสัย หรือทำอยู่เป็นประจำนั่นเอง เช่น ตลอดชีวิตทำแต่บุญ ทำแต่กุศล จิตก็ควรจะเป็นกุศลมากกว่าจะเป็นอกุศล ตายไปก็จะน่าจะได้ไปเกิดในที่เป็นสุคติภูมิ แต่ถ้าหากว่าทำกรรมชั่วตลอด หรือทำอยู่เป็นอาจิน จิตจะเป็นอกุศล เมื่อตายไปก็น่าจะไปเกิดในอบายภูมิ ที่ว่ากันโดยเหตุโดยผล แต่จะถือเป็นกฎตายตัวเลยไม่ได้ เพราะความเที่ยงแท้แน่นอนแทบไม่มีอยู่ในโลกนี้ คนที่มีกรรมดีเป็นอาจิน แต่ตอนจิตใกล้ที่จะดับกลับพลาดไป จิตเกิดไปเป็นอกุศล ไปนึกห่วง วิตกกังวล หรือนึกโกรธ นึกแค้นอะไรเข้าในช่วงนั้น อาสันนกรรมจะมาช่วงชิงสิทธินั้น พาไปเกิดในอบายภูมิทันที ไม่ใส่ใจว่าจะทำกรรมดีอยู่เป็นประจำหรืออย่างไร เช่นกันคนที่ทำแต่กรรมชั่ว หากตอนจิตจะดับ เกิดทำจิตให้เป็นกุศลได้ ก็จะได้ไปเกิดในสุคติก่อน โดยปกติทั่วไปแล้ว คนที่ทำดีเป็นอาจิน อยู่ในศีลในธรรมมาตลอด มีโอกาสที่จะพลาด ไปห่วงหรือไปโกรธตอนจิตจะดับ จึงทำให้ไปเกิดในอบาย มีให้เห็นอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่คนที่ทำกรรมชั่วเป็นอาจิน ไม่สนใจในเรื่องบาปบุญคุณโทษใดๆ แล้วจะทำจิตเป็นกุศลตอนจิตจะดับ ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังมาว่า มีใครบ้างที่สามารถทำอย่างนั้นได้ เราคงจะได้ยินได้ฟังกรณีที่ญาติพี่น้องบอกให้คนที่กำลังจะตาย พยายามนึกถึงพระรัตนตรัย ด้วยการเอาดอกไม้ธูปเทียนใส่มือแล้วให้นึกคำว่าพุทโธพุทโธ หรือเอาพระมาแสดงธรรมะโดยหวังจะให้ผู้ที่กำลังจะตายนั้นตายอย่างสงบไม่กระวนกระวายหรือห่วงคนที่อยู่ข้างหลังใดๆสำหรับผู้ที่กำลังจะตายที่ตลอดชีวิตไม่ได้ทำบาปกรรมอะไรไว้มากมายนัก การที่ญาติพี่น้องหรือพระจะช่วยชักจูงนำทางให้สงบจากความทุรนทุราย กระวนกระวายเพราะความเจ็บปวดจากพิษของไข้ หรือโรคร้ายต่างๆนั้นหรือสงบจากความห่วงต่างๆที่มีต่อลูกหลานทรัพย์สมบัติมีความเป็นไปได้ ส่วนจะไปสุคติหรือจะไปอบายภูมินั้น คงต้องแล้วแต่เหตุปัจจัยคือกรรมที่ผู้นั้นได้สร้างไว้นั่นเอง แต่หากคนคนนั้นทำกรรมชั่วอยู่เป็นประจำแล้วจะให้ญาติพี่น้องหรือพระมาช่วยทำให้เขาจากไปอย่างสงบนั้นเป็นไปไม่ได้ ยิ่งถ้าหวังจะให้เขามีจิตเป็นกุศลในตอนนั้นเพื่อจะได้ไปเกิดในสุคติภูมิ คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้แน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล จะถูกหรือว่าผิดไม่ขอยืนยันณที่นี้ ถ้าจะกล่าวโดยสรุปเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมก็คือว่าการที่เราทำไม่ว่าจะดีหรือชั่ว เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียว กรรมนั้นเป็นตัวกำหนดว่าเมื่อดวงวิญญาณออกจากร่างนี้ จะต้องไปอาศัยร่างใดในภพภูมิใด จะเป็นสุคติภูมิหรืออบายภูมิ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ดวงวิญญาณที่จะไปสู่สุคติภูมิ เปรียบเสมือนเขาโค คือไปเกิดเป็นมนุษย์เทวดาหรือว่าพรหม ซึ่งมีทั้งหมดถึงยี่สิบเจ็ดแห่งนั่นก็คือ มนุษย์หนึ่งแห่ง สวรรค์หกชั้น รูปพรหมสิบหกชั้น อรูปพรหมสี่ชั้น ส่วนวิญญาณที่จะไปสู่ทุคติภูมิหรืออบายภูมิ เปรียบเหมือนขนโค ซึ่งมีอยู่เพียงสี่ชั้นนั่นก็คือสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายและสัตว์นรกนับเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อกี่ล้านต้องคำนวณเอาเอง และเพื่อให้เห็นจริงเห็นจังลองดูรอบๆตัวเราก็ได้ว่าในบ้านเรานั้นอยู่กันกี่คน แล้วสารพัดสัตว์ที่อยู่ในบ้านนั้น อยู่ในสนามอยู่ในรั้วบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกยุงแมลงวันมดปลวกต่างๆมีจำนวนเท่าไหร่ และที่อยู่ในป่าเขาลำเนาไพรที่ไม่มีคนอาศัยอยู่อีกเท่าไหร่ท่านที่อยู่ในกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพชัดเจนนักนอกจากท่านที่อยู่ในชุมชนแออัดที่มีน้ำขังมากๆลองเอาแค่จำนวนลูกน้ำที่อยู่ในแอ่งน้ำนั้น กับจำนวนแมลงวันแถวกองขยะ ก็คงจะพอเห็นภาพออก แต่ท่านที่อยู่ตามชนบท ที่มีทุ่งนาป่าเขาคงจะเห็นชัดเจนถึงจำนวนสัตว์สารพัดชนิด ว่าเป็นอัตราส่วนกี่ล้านเท่า เมื่อเทียบกับมนุษย์เรา ปกติของมนุษย์ปกติของสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเราโชคดีได้เป็นหนึ่งในหลายๆล้าน คือได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เราควรดีใจและภูมิใจในอัตภาพของความเป็นมนุษย์ จึงควรที่จะรักษาความเป็นมนุษย์นี้ไว้ให้สมกับที่ได้มาอย่างแสนยาก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ปกติแล้วมนุษย์เราจะต้องไม่ทำห้าอย่างนี้ ที่เราชาวพุทธเรียกกันว่า ศีลห้า เพราะศีลแปลว่าปกตินั่นเอง ปกติของมนุษย์ก็จะประเภทว่าไม่เบียดเบียน หรือสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น หรือแม้แต่ตัวเอง ต่อไปคือไม่เอาสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง โดยที่เจ้าของเขาไม่อนุญาต ต่อไปก็คือไม่แย่งของรักของหวงของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของอื่นก็ตาม ต่อไปก็คือไม่ใช้วาจาไปสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้แก่ผู้อื่นๆ ประการสุดท้ายคือไม่ยุ่งข้องเกี่ยวอยู่กับสิ่งมึนเมาหรือสิ่งมัวเมา เพราะจะทำให้ขาดสติและอาจไปทำผิดข้อใดข้อหนึ่ง หรือหลายๆข้อข้างต้นนั้นได้ สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายจะทำทุกอย่างตามสัญชาตญาณ ไม่มีสติ ไม่มีความยั้งคิดแต่อย่างใด ปกติของสัตว์จึงเป็นไปในลักษณะที่ตรงกันข้ามกับปกติของมนุษย์ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าหากว่าเราไม่รักษาความเป็นปกติของมนุษย์ไว้ได้ ก็หมายความว่าเราเอาความเป็นปกติของสัตว์มาใช้นั่นเอง เราลองสังเกตตัวเราเองว่าใช้ชีวิตประจำวันกันอย่างไร เราเอาความปกติของมนุษย์หรือปกติของสัตว์มาใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าหากว่าเราเอาความปกติของสัตว์มาใช้หนึ่งข้อ วันนั้นความเป็นมนุษย์ก็จะหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่าเอามาใช้สองข้อ ความเป็นมนุษย์ก็จะหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย การเอาความปกติของสัตว์มาใช้ในแต่ละข้อย่อมหมายถึงการกระทำที่ผิดปกติของความเป็นมนุษย์ หรือผิดศีลแต่ละข้อนั่นเอง การกระทำที่ผิดศีล ย่อมหมายถึงการสร้างกรรมชั่ว สะสมคะแนนบาปทั้งสิ้น หากว่าเราผิดศีลอยู่เป็นประจำ คะแนนบาปเราก็จะเพิ่มมากขึ้น จนถึงจุดที่ทำให้เราไม่สามารถจะได้มาเกิดในสุคติภูมิอีก ขณะเดียวกันจิตของเราก็จะเกิดความเคยชินจากการกระทำชั่วนั้น หรือเห็นการกระทำของสัตว์เป็นเรื่องปกติของเรา เมื่อวิญญาณนี้ออกจากร่างไป ก็คงจะไม่มีโอกาสได้มาอาศัยร่างของมนุษย์ในสุคติภูมิแน่นอน เพราะร่างนั้นไม่เหมาะที่จะเป็นที่อาศัยของจิตที่เคยชินกับความเป็นสัตว์อย่างแน่นอน เมื่อเราทราบและเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมแล้ว เราต้องยอมรับความจริงอีกอย่างหนึ่งว่า กรรมชั่วที่เราทำไว้ในชาติก่อนโน้นหรือชาติที่แล้ว ไม่สามารถไปแก้ไขลบล้างอะไรได้ แต่ชาตินี้เรามีโอกาสที่จะสร้างกรรมดีให้มากๆ เพื่อเอาไว้เป็นเครื่องช่วยบีบคั้นให้การส่งผลของกรรมชั่วจากชาติก่อนๆเบาบางลง หรือให้เป็นตัวที่ไปทำหน้าที่ตัดรอนไม่ให้กรรมชั่วนั้นๆส่งผลให้เราได้ถนัดถนีหรือส่งไม่ได้เลยก็ยิ่งดี เรียกว่าทำบุญหนีบาป เราหนีบาปได้หลบเลี่ยงได้ด้วยการทำบุญที่จะส่งผลให้หนีได้เลี่ยงได้ แต่ลบล้างไม่ได้ เปรียบเสมือนฝนกำลังตกหากเรามีร่มก็กาง หรือเราอยู่ในที่กำบังเราก็ไม่เปียกฝน เรียกว่าร่มหรือที่กำบังนั้นช่วยคุ้มฝนให้เราได้ แต่เราจะบอกให้ฝนหยุดตกไม่ได้ หรือในกรณีมีคนปองร้ายขับรถไล่ชนเราหากว่ารถของเรากำลังดีความเร็วสูงกว่าเราก็จะหนีไปรอด หรือเมื่อถึงทางแยกแล้วเราเลี้ยวหลบไปโดยที่เขามองไม่เห็นหลังเขาก็ตามเราไม่ถูกไม่ทันในสถานการณ์นั้นๆเราสามารถหนีรอดไปได้ แต่เราจะห้ามไม่ให้เขาตามปองร้ายเราเลยนั้นไม่ได้ เราได้แต่หนีได้แต่หลบให้พ้นเป็นคราวๆเท่านั้น เราจึงต้องมีสติเตือนใจอยู่ตลอดเวลาว่า เราไม่ควรที่จะสร้างกรรมชั่วใดๆอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำแบบเล็กๆน้อยๆแค่ไหนก็ตาม เพราะว่าเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงเราควรที่จะต้องฉวยโอกาสที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ สร้างแต่กรรมดีๆเพราะเป็นโอกาสที่เปิดให้กับมนุษย์เท่านั้นที่จะสร้างกรรมดีๆได้การสร้างกรรมดีที่เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ก็คือการปฏิบัติธรรมะและธรรมะสามอย่างที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์สั่งสอนให้พวกเราชาวพุทธศาสนาปฏิบัติก็คือ หนึ่ง สัพพปาปัสสะอักรนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง สอง กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม สาม สจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ เราทราบดีแล้วว่าทุกชีวิตยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ตราบใดที่ยังไม่สามารถเข้าสู่พระนิพพานได้ กรรมเป็นตัวกำหนดภพภูมิที่จะไปเกิดในชาติหน้า สัตว์เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมอย่างเดียว แต่มนุษย์เรานั้นเกิดมานอกจากจะเพื่อใช้กรรมแล้ว ยังสามารถที่จะสร้างกรรมใหม่ ที่จะทำให้ไปเกิดในอบายภูมิก็ได้ สุคติภูมิก็ได้ หรือไม่ไปเกิดที่ไหนอีกก็ได้ เมื่อเรารู้ความจริงตามกฎของธรรมชาติ ตามกฎแห่งกรรมแล้ว จากนี้ไปเราก็เลือกเอาว่า เราจะมาปฏิบัติธรรมะเพื่ออะไร เพื่อให้ได้ความสงบสุขชั่วครั้งชั่วคราว จากการนั่งหลับตา หรืออาจสงบลึกลงไปถึงขั้นไปได้ฌานได้อภิญญา หรือจะใช้โอกาสที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ สร้างบุญบารมี ด้วยการหยุดทำบาปทั้งปวง สร้างแต่บุญกุศล และพัฒนาจิตใจ เอากิเลสตัณหาออกจากใจให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อชาติต่อๆไป จะได้เกิดแต่ในสุคติภพ หรือหากเป็นไปได้ก็ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกในภพต่อๆไป ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย อำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ